ขอบคุณค่ะ ไม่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 
ไม่
ไม่มาอีกแล้วนะจอมยุทธมาอีกแล้ว <laughs> จอมยุทธแย่งมาแล้ว <laughs> เอาลูกเอาหมดไหมเอาหมดหรือยัง เฮ้ จอมยุทธข่อยเฮ้ยจอมยุทธข่อยหัวเปียก กินนะลูกนะ
โอ้ยแต่อยากหัวเปียกพี่น้อง
กินนะ
เว
โอ้ยโอ้ยดูน้องเพชรกินอู้น้องเพชรกินอร่อย
เฮ้ย
น้องเพชรมาอีกแล้วนน นู่น
เ
มาแล้วมาแล้วมาน้องเพชรมาทางนี้ลูกมาทางนี้มากับยายทางนี้ ฮึบฮึบ
ย่าทำไม่เป็นแจกโทรศัพท์เคยบุหรี่
นั่งฝั่งนี้ลูกนั่งฝั่งนี้อึ๊บอึ๊บ
ผู้เบิ่งท่านผู้ชมก็วิ่นซะแล้ว
นั่นไง มาอีกแล้วไหนไหน มีไหมยังเนาะ ดาวมาให้หนูหน่อย ดาวหมูดาว ขอดาวสิลูกขอดาวสิ
เลย
ดาว ดู
ไม่
ไม่เดี๋ยวยายจะให้อยู่เดี๋ยวเปลี่ยนกันเล่นนะลูกเนาะ พี่พลอยเล่นก่อนเดี๋ยวน้องเพชรค่อยเล่นนะเดี๋ยวยายเอาให้ ตอนนี้น้องเพชรกินสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ โอ้ยอยากน้ำดิเปรี้ยวๆมาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ว้าว
ดาวดาวดาว
ขอดาวขอดาว
ดาว ดาว ดาว
อ่า
เล่นพอยัง เล่นเดี๋ยวรอสักครู่นะลูกนะเราต้องรอนะจ้ะขอโอ้ยขอเป็นแล้วย่าขอ นี่เขียวๆไปไหนอะลูก เขียวๆ เอ้าอันนั้นไปไหนอะ ฮะ ฝามันไปไหนลูกฝาดิ
เด้อพี่น้องกินข้าว
กินข้าวกับย่าแตนเด้อค่ะย่าแตนกินข้าวเจ้ากับ ทอดหมู กับแก้วบอง กินเลยย่ากินบักเขียบกินหมูหยองไหมเอาหมูหยองไหมนี่
บ่
อันนี้แหม อันนี้แหม อันนี้แหม
คนทั้งหลายก็เห็นอยู่เขาก็ต้องคิดว่ามันเป็นเด็กน้อย
อันนี้แหมโอ๊ยขาไปใส่ยายได้ไงโนโนโน
เยี่ยม
ไอเนี่ยมันเป็น
ว้าว
อันนี้มัน เอาอยู่ค่ะยายเอาอยู่นะคะสองเต้านี่เวลายายพูดเสียงดังเขาจะกลัวยายไหม กลัวยายไหม กลัวยายแตนไหม กลัวไหม บอกก่อน กลัวยายแตนไหม ไม่กลัวหรอจะกลัวไหม กลัวไหมกลัวยายแตนไหม ไอ้แตนข้อเลยนะไอ้แตนเข้าไปเข้าไปเข้าเข้า เด็กๆสองคนนี้จะกลัวนะคะเพราะว่ายายดุเวลายายดุยายดุจริงๆยายตีจริงๆด้วยแหละ ไม่ได้ตีเล่นๆเลย อะไร ยายอะไร นี่ ไม่เอา เอาซองหนึ่ง
บ่ใส่น้ำหลายบ่
น้ำเหมือนเดิมน้ำเต็มเก็บอีแล้วเอามาเขียบบ่ลูก ว้าย ว้ายเดี๋ยวยายหาบักเก็บหนังก่อนเนี่ยโอ้ยายไฟอยู่ใส่ยา ไฟบ่นี่
หลายบ่มี
โอ้ยา ไฟหมดแล้วเดี๋ยวยายเอาให้ เดี๋ยว มา เบิ่งเด้อมึงเจ้าเบิ่งเอาในออกด้วยเด้อ เดี๋ยวมึงเจ้ากินให้เบิ่งทดสอบเบิ่งก็ได้ถ้าคอยบอกว่าเอาในออกเขาเสียออกให้คอยบอกอ่ะคายออกมานะคะคายเม็ดออกมา คายเม็ดออกมาลูก เดี๋ยวนะเอาเม็ดออกมา อ่ะเคี้ยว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 ไปเอาเนื้อกินเนื้อแล้วก็เม็ดออกนะคะ เอาเม็ดออกมาคายเม็ดออกมา คายออกมาคายออกมาโอเค เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย เด็กน้อยพวกเนี้ย มันอัจฉริยะจริงๆกินเอี้ยงอะซางค่ะเวลาบอกย้ายบอกเขาจะ <laughs> เอาเม็ดออกอีกนะคะ อ่ะเอา อันนี้เม็ดออกไปแล้วอันนี้ไม่มีเม็ดนะคะ อันนี้เม็ดมันออกไปแล้ว
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
แซ่บปะ
เอ๊ นี่กินบะเขียบคือพอนะคะนี่ อีกหน่อยสองคนนี่กินผลไม้นี่ไม่ต้องห่วงเลย สายเลือดพ่อบอยล้วนๆเลย แต่แม่แอนนี่
ไม่กิน
no no เพราะว่าข่อยกินหลายโหดแม่ ข่อยมีแอนข่อยกินแต่ผลไม้อย่างเดียวเลย กินจน อันนี้มีเม็ดด้วยนะหนูต้องเอาเม็ดออกให้ยายด้วยนะนี่ เข้าใจไหมคะ อันนี้มีเม็ดนะคะ จ้า มันต้องมีเม็ดด้วยนะมันจะมีเม็ดด้วยนะคอยดูนะคอยดูนะคะว่าหนูจะเอาเม็ดออกให้ยายได้ไหม ใกล้ได้ยังใกล้ได้ยัง เอามาออกมาค่ะออกมานะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวโอ้ โอเค นะคะ ยายขอทิชชู่หน่อยค่ะย่า เอาไปจุบ ต่อไปก็จะป้อนน้องพลอยนะคะตอนนี้น้องพลอยยังเล่นอยู่นะคะ มีเม็ดด้วยนะคะ อันนี้มีเม็ดด้วยนะคะ ต้องเอาเม็ดออกมานะคะ กินในมะขามก็เอาเม็ดออกค่ะพี่น้องเอา ดูนะคะ ว้ายเอายังไม่กินหมดเลยเดี๋ยวให้กินก่อนเอาเดี๋ยว
นี่วันอาทิตย์บอกมั้ง
กิน วันนี้วันจันทร์ค่ะ
จันจัน
เอาแม่นบอก วันอาทิตย์
ออกมายัง
หลายอย่าขึ้นไปลูกมันสิตก
โอเค โอเค ได้แล้วมาแล้ว
ลงมาค่ะพี่บอยแล้วตกนะคะ